มาเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าวเด้อ
ข้าว มะลิดำครับ มะลิดำ มะลิดำหนองลุง ข้าวผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10
จ้า
นี่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 เพิ่นมาเกี่ยวลงแขกครับ
ครับ
มาซอยเกี่ยวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ชาวบ้านเพิ่นลงแขก
เอ้ย ลงแขกเด้อ นี่เด้อ
แบบโบราณโบราณนะ เขาย่านศิลปะเขาสูญเสียเลยเขามาลงแขกครับ ข้าวเพิ่นก็หลายเติบเลยครับ ไร่กว่าๆ เลยครับ
ครับ
มะลิดำ
จ้า
มะลิดำ
มาซอยเด้อ ความสูงนี่ พี่น้องเด้อ
162 เซนครับ นี่ครับ เพียงแอวผมครับ 112 เซนไหม 112 เซน
เห็นเขาอยู่บนน่ะพี่อ้าย
มะลิดำหนองลุงครับ หนองลุง
ฮะ จ้า
ต่อต้านกับโรคมะเร็งครับ ไผได้มะลิดำนี่สุดยอด เป็นข้าวเจ้าเด้อครับ ข้าวเจ้า โอ้ ผู้คนลงแขกหลายคนนี่มาซอยกันเด้อครับ
เออ แม่น มาเด้อ
บ้านผมนี่รวมพลังกันเกี่ยวข้าวครับ เพิ่นบ่ได้เอารถเกี่ยวเด้อครับ เกี่ยวเอาด้วยมือโดยเฉพาะ ข้าวดำ มะลิดำ วิตามินมันหลายครับ ดำดี ดำหายดำขาดครับ ดำ มะลิดำ
เดี๋ยวค่อยเกี่ยวข้าว
เดี๋ยว วันนี้เขาก็สิมัด มัดจังซี่เด้อครับ
ดำกับแดดมันแสบดู
นี่เขามัด มัดจังซี่ มัดจังซี่
จ้า
มัดจังซี่ก็เอามาพื้อตากแดดครับ
จ้า
พื้อตากแดดไว้ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ